และนี่คือตอนใหม่ของเรา challenge อาหารจานเล็กกลางและใหญ่ สาวๆต้องกินทุกอย่างที่ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามหรือใหญ่แค่ไหน อยากรู้จังว่าพวกเธอจะทำได้ยังไงงั้นก็ไปดูกันเลย โอ้ยนั่นมันคือคาปูชิโน่แก้วเล็กๆนี่นาแล้วก็มีเทียนด้วย ดูเหมือนจะเป็นเค้กเลยน่ารักจัง แต่ของบริตนี่ได้ขนาดกลาง ขนาดกำลังดี แต่ของเบลล่า มันใหญ่เวอร์ ไม่จริงนะ จะกินหมดได้ยังไงกัน งั้นเรามาเริ่มจากแก้วที่เล็กที่สุดของโมนิก้าก่อน โหเราย้อนฉันทำไม ฉันจะขอพรก่อน และจากนั้นก็เป่า โอ้ย เป่าจนหายไปแล้วโชคร้ายจัง ฮะ มีแต่เธอแหละที่เป็นแบบนั้นน่ะ งั้นถึงตาฉันแล้ว ฉันจะลองครีมก่อนเลย กลิ่นน้ำหอมนะอ๋ออร่อยจังเลยอะ แต่ฉันก็อยากลองเหมือนกันโอ้ไอเดีย นึกออกแล้วว่าจะขโมยจากบริตนี่ได้ยังไง ฉันต้องการเชือกเยี่ยมเลย จับได้แล้ว จากนั้นก็ลากออกมา โมนิก้าทำอะไรนะ ฉันไม่อนุญาตนะ ฮ่าสมน้ำหน้า ทีนี้ฉันจะกินให้หมดเลยคนเดียว โอ้ยแผนการล้มเหลว เอางั้นก็ใช้แผนอื่น ฉันจะแกล้งเป็นผีที่น่ากลัวแล้วก็หลอกบริตนี่ และเธอก็จะได้วิ่งหนีไปฮะ โอ้ยให้ตายเถอะ ฉันรู้นะเป็นเธอไปเลย ฉันไม่หลงกลหรอก ฉันอยากดื่มน้ำจังโอ้ ได้โค้กมาแล้ว เย้ขอพรกันได้เห็นไหมล่ะ แล้วฉันอยากดื่มให้หมดเลยคนเดียว แล้วก็กินโค้กกับเค้กไปพร้อมๆกันฮ่าอร่อยจัง ฮ่ามีความสุขมากเลยบริตนี่ฉันก็อยากกินจริงๆนะ จะแบ่งให้จริงเหรอ โอ้ใจร้ายอ่ะ ฉันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ ฉันจะกินอีก จะหมดแล้ว อ๋อแล้วก็กระโปรงด้วยอร่อยจัง โค้กก็หมดแล้วแต่ว่าขอโทษนะเรอดังไปหน่อยอ่ะ เอ้ย ทีนี้ก็ถึงตาฉันแล้วโมนิก้าอย่าคิดเลยนะออกไปฉันไม่แบ่งหรอก ฉันขอพรก่อนแล้วกัน เอาละงั้นก็มาขอกันเลย เอาละเอาละ ได้สิส่วนฉันจะจุดประทัดใส่เค้กของเธอมาดูกันว่าเธอจะพูดยังไงเมื่อเค้กของเธอระเบิด รอแป๊บหนึ่งนะ เงียบเลย ฮะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่มันไม่ใช่เทียน ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าฉันคืออัจฉริยะ แผนสำเร็จแล้วก็อร่อยด้วยเฮ้ย แย่ที่สุดเลย แต่ฉันมีความสุขนะ แล้วครั้งนี้คืออะไรโอ้ไม่นะนาโชสห่อจิ๋วๆแต่มันเผ็ดที่สุดในโลก ต้องมีคนปากไหม้แน่ๆแล้วโมนิก้าละห่อขนาดกลาง และข้างในก็ต้องใหญ่กว่าแน่ๆ แต่บริตนี่ได้อะไรที่น่ากลัวเหลือเชื่อเพราะว่ามันใหญ่สุดๆไม่เคยมีใครกินแบบนี้มาก่อนแน่และใครจะกินก่อน เอาล่ะเบลล่าเธอได้เล็กที่สุดงั้นก็เริ่มก่อนเลย เฮ้ยแย่จังเลยฉันกลัวฉันไม่ชอบกินเผ็ด งั้นก็มาลองกันแต่ ร้อนจัง แป๊บหนึ่งนะโมนิก้าถึงตาเธอแล้ว นี่ รู้แล้วนะแต่ฉันไม่อยากกินเลยฉันกลัว มันฝรั่งมันใหญ่มากจะกินได้ยังไง โอ้ไอเดีย และก่อนอื่น ต้องเปลี่ยนเป็นนักดับเพลิงเผื่อว่าฉันจะถูกไฟไหม้ หมวกแล้วก็สายยางพร้อมแล้วทีนี้ก็มาลองกันเลย ร้อนนะ มันกำลังไหม้ ต้องใช้น้ำดับไฟโอ้ยสำเร็จ สาวๆฉันทำได้ ตาเธอแล้วบริตนี่ จริงเหรอฉันต้องกินจริงๆอะโอ้ยไม่อยากกินเลย มันใหญ่เกินไปต้องคิดอะไรสักอย่าง ขอไอเดียหน่อยบริตนี่ เดี๋ยวฉันช่วยถ้าเธอเริ่มไหม้นะ อ๋อไอเดียเจ๋งมากโมนิก้าเอาล่ะ งั้นก็ กัดสักคำ จริงๆก็ไม่เผ็ดนะฉันพอทนได้ รอก่อนนะ ฉันไม่ต้องการน้ำ ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยไม่มีไฟ ใช่ เร็วเข้าร้อนร้อนนี่ ไฟช่วยฉันด้วยดับมันทีทุกคนสนใจฉันหน่อย ฉันรู้สึกแย่ไม่ไหวแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ สาวๆไม่ได้ยินฉันเลยเหรอ ฉันบอกตั้งหลายรอบแน่ และครั้งนี้สาวๆได้อะไรที่น่ากินมากมันคือขวดเล็กๆและเป็นของบริตนี่ อ๋อเข้าใจแล้วมันคือขวดเจลลี่ฮับบ้าบับบ้า เจ๋งเลย แต่มันเล็กมากโมนิก้าได้ขวดขนาดกลาง แต่ ของเบลล่าใหญ่เวอร์นี่มันเจ๋งจริงๆงั้นฉันจะลองก่อนนะ เราไม่ไหวแล้วขวดน่ารักจังเลยอะ อยากเล่นสักหน่อย เออใช่ จริงด้วยต้องลองแล้ว ลืมไปเลย เอาล่ะ ตอนนี้แหละ ขวดไม่อร่อยเลย ทีนี้ก็มาเป่าลูกโป่งกัน เจ๋งจัง ฉันชอบนะ สุดยอด ทีนี้ก็ถึงตาของโมนิก้าแล้ว เย้ ฉันอยากลองเจลลี่ของฉันเหมือนกัน กลิ่นก็หอม มาลองกันเถอะ อะไรอ่ะกวนใจฉันทำไม โมนิก้าแบ่งฉันบ้างสิขอร้อง ไม่ล่ะ ฉันจะกินคนเดียว มันอร่อยเกินไป งั้นฉันก็มีไอเดียในการแกล้งคนแล้ว ในขณะที่โมนิก้าจะเป่าลูกโป่งฉันจะเอาเทปปิดปากเธอไว้ ฮ่า ตลกจังเลย ดูสิลูกโป่งออกมาจากหูว่ะตลกจัง ฮะ โอ้ย นี่มันน่าขยะแขยงอะแย่ที่สุดเลย เอาคืนไปเลยบริตนี่
Ouch.
อย่ามาหัวเราะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว และฉันก็มีไอเดีย ฉันต้องการแก้วใหญ่ๆ และจากนั้นก็ตัดขวดเจลลี่ของฉัน เยี่ยมมาก ใส่ลงไปในแก้ว เหลือเยอะมากเลยอ่ะ ต้องใส่ให้หมดลงไปในแก้ว นี่แหละ
Yes.
ค่อยชั่วหน่อย เหนื่อยจังเลย
What?
เอาล่ะ สำเร็จ และทีนี้ฉันต้องการไดร์เป่าผม แล้วก็มาละลายเจลลี่กันเลย แค่ต้องรอแป๊บหนึ่ง รอก่อน สำเร็จ สุดยอด เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ฉันก็มีเจลลี่เต็มแก้วแล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการ ต่อไปฉันต้องการหลอดใหญ่ๆ ได้ลอง ว้าว และฉันก็อยากเป่าลูกโป่ง ฮ่า สนุกจังเลย ฉันจะเป่าอีก สาวๆ รับนะ เอาไปเล่นได้เลย ฉันมีเครื่องดื่มมากมาย ฉันสามารถเป่าลูกโป่งให้เต็มห้องได้ และลูกสุดท้ายเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาสนุกกันเลย